สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาจัดการกับนี่ครับ ต้นหม่อนหรือว่าต้นมัลเบอรี่พันธุ์ไต้หวันครับ คือตอนนี้มันพร้อมที่จะติดลูกแล้วครับ เพราะว่าใบมันก็เริ่มร่วงเองแล้วครับ แล้วก็จะเริ่ม แตกยอดออกมาแล้วก็ผลก็จะเริ่มออกมาแล้วนะครับทีนี้พ่อพงษ์ก็อยากจะให้มันติดผลดกขึ้น ก็เลยว่าจะ มาลิดใบแล้วก็แต่งกิ่งช่วยมันครับ นี่คือตาดอกนะครับที่พร้อมที่จะแตกผลแล้วครับ คือพร้อมที่จะแตกใบอ่อนแล้วก็จะติดผล เห็นไหมครับ ถ้าเราปล่อยไว้ยอดมันก็จะมียอดอ่อนๆเกิดขึ้นเอง คือโดยโดยทั่วไปแล้วในช่วงฤดูนี้ครับ คือก่อนที่ ฝนจะมาหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ต้นมัลเบอรี่มันก็จะใบมันก็จะร่วงครับ แล้วมันก็จะติดผลของมันเองครับ แต่ว่าตรงนี้นี่คือพ่อพงก็จะมาช่วยเพื่อว่าจะให้อ่ามันติดผลเยอะขึ้นอ่าแล้วก็ติดผลเร็วขึ้น พ่อพงพ่อพงก็เลยว่าจะมาริดใบช่วยแล้วก็แต่งกิ่งช่วยครับ อันนี้บางกิ่งพ่อพงตัด กิ่งมันไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ มันก็เริ่มแทงยอดมาแล้ว แล้วส่วนพวกนี้พ่อพงยังไม่ทันได้ริดใบแล้วก็แต่งยอดมันก็เลย จะเริ่มออกมาเป็นแบบนี้ครับ คือจะเริ่มแตกยอด ออกมาใหม่ครับ พ่อพงก็เลยว่าจะริดใบช่วยมันเพื่อว่าจะให้อ่ามันติดผล เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการ ริดใบแต่งกิ่งกันเลยนะครับ พ่อพงแต่งกิ่งมัลเบอรี่พันธุ์ไต้หวัน เสร็จแล้วครับ นี่มาดูกันเลยครับ นะครับ อันนี้คือมัลเบอรี่พันธุ์ไต้หวันอีกต้นหนึ่งนะครับที่พ่อพงลิดใบไว้ได้ หนึ่งเดือนแล้วครับนี่ครับผลมัน ผลของมัลเบอรี่ หรือว่าลูกหม่อนพันธุ์ไต้หวันครับ ยังไม่ทันสุกครับ อันนี้พ่อพงลิดไว้ ลิดใบไว้หนึ่งเดือนครับนี่ นี่ครับ เหลืออีกหนึ่งเดือนก็สุกครับ ประมาณช่วงสงกรานต์ก่อนสงกรานต์ครับจะสุกก่อนสงกรานต์ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว